จตุคามรามเทพ เทพผู้พิทักษ์เมืองนคร หากพูดถึงวัตถุมงคลที่เคยสร้างปรากฏการณ์ใหญ่ในสังคมไทยเมื่อไม่นานมานี้ คงไม่มีใครไม่รู้จักจตุคามรามเทพ เทพผู้พิทักษ์เมืองนครศรีธรรมราช วัตถุมงคลที่เคยทำให้ผู้คนทั่วประเทศศรัทธา หวงแหน และแสวงหาจนกลายเป็นกระแสครั้งประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักตำนาน เทวาผู้ศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นมา และเหตุใด จตุคามรามเทพจึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างกว้างขวาง ตามคติความเชื่อท้องถิ่นภาคใต้ เล่ากันว่า จตุคามรามเทพ คือดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาพระบรมธาตุเจดีย์ นครศรีธรรมราช สถานที่ศูนย์รวมศรัทธาของชาวพุทธในแดนใต้ บางตำนานกล่าวว่า ท่านคืออดีตเจ้าเมืองผู้กล้า อีกตำนานเล่าว่าเป็นสองพี่น้องนักรบ คือ พ่อท่านจตุคาม และพ่อท่านรามเทพ ผู้มีหน้าที่พิทักษ์คุ้มครองเมืองนคร และพระบรมธาตุให้มั่นคง ไม่ว่าตำนานใด เรื่องเล่าล้วนตรงกันว่า จตุคามรามเทพ คือผู้สถิตเป็นเทพารักษ์ ดูแลเมืองนครมาตั้งแต่โบราณกาล เดิมทีความเชื่อเรื่องจตุคามรามเทพ ถูกจำกัดอยู่ในท้องถิ่นภาคใต้ ผู้คนที่นครศรีธรรมราช นับถือว่าท่านคือเทพคุ้มครองเมือง แต่เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญคือ การจัดสร้างวัตถุมงคลจตุคามรามเทพรุ่นแรก โดยพลตำรวจตรีทองสิทธิ์สุขพอ ขณะนั้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครศรีธรรมราช วัตถุประสงค์เพื่อหารายได้สร้างศาลากลางจังหวัดหลังใหม่ พิธีปลุกเสกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่พระบรมธาตุเจดีย์ นับเป็นครั้งแรกที่ความเชื่อโบราณถูกถ่ายทอดออกมาเป็นวัตถุมงคลจับต้องได้ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นแห่งศรัทธาที่จะขยายตัวไปทั้งประเทศ ผู้ศรัทธาต่างเชื่อว่า จตุคามรามเทพมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ สามารถปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยอันตราย เสริมบารมี และนำพาความสำเร็จมาให้ บางคนศรัทธาว่าเป็นมงคลในด้านโชคลาภ การเงินและการงาน ดังนั้น การบูชาจตุคามรามเทพจึงมิได้เป็นเพียงการเคารพบูชาเทพผู้พิทักษ์เมือง แต่ยังเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนในยามเผชิญความทุกข์และอุปสรรคในชีวิต ความศรัทธาที่มีต่อจตุคามรามเทพ ได้แผ่กว้างจนกลายเป็นปรากฏการณ์ โดยเฉพาะในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อวัดต่างๆทั่วประเทศพร้อมใจกันจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นใหม่ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการมหาศาลของผู้ศรัทธา ภาพที่ผู้คนแห่กันไปเช่าวัตถุมงคลจนล้นวัด ข่าวพระเครื่องจตุคามรามเทพขึ้นพาดหัวสื่อทุกฉบับ และคำพูดที่ว่า ใครไม่มีจตุคาม ถือว่าตกเทรนด์ล้วนสะท้อนถึงพลังศรัทธาที่ก่อเกิดขึ้นจริง อย่างไรก็ดี กระแสความนิยมก็เริ่มชะลอตัวลง เพราะมีการสร้างออกมาจำนวนมากเกินไป จนบางครั้งถูกมองว่าเป็นแฟชั่นพระเครื่อง แต่ถึงอย่างนั้นศรัทธาที่แท้จริงของผู้คนจำนวนมาก ก็ยังคงมั่นคงอยู่มิได้เสื่อมคลาย ในวันนี้แม้กระแสพระเครื่องจตุคามรามเทพจะสงบลง แต่ความเชื่อและศรัทธายังคงฝังแน่นในหัวใจของชาวนครศรีธรรมราช และผู้คนทั่วประเทศจำนวนไม่น้อย ทุกวันนี้ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ยังคงมีผู้คนมากราบสักการะ ขอพรและบูชา ในฐานะเทพผู้ปกปักรักษาเมืองนคร และผู้คุ้มครองพระบรมธาตุเจดีย์ ตำนานจตุคามรามเทพจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่คือพลังศรัทธาที่จับต้องได้ ก่อนจะจบเรื่องราวในวันนี้ เรามาสวดมนต์บูชาจตุคามรามเทพร่วมกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลและความสงบใจ นะโมพุทธายะ จตุคามรามเทพ นะโมพุทธายะ มหาบารมี นะโมพุทธายะ จตุคามรามเทพ ปกปักรักษาข้าพเจ้าให้ร่มเย็นเป็นสุข นี่คือเรื่องราวของจตุคามรามเทพ เทพผู้พิทักษ์เมืองนครศรีธรรมราช เรื่องเล่าที่สะท้อนถึงความศรัทธาอันแรงกล้า ที่ยังคงสืบต่อจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เพราะไม่ว่ากระแสความนิยมจะสูงหรือต่ำ สิ่งที่แท้จริงที่ผู้คนยึดเหนี่ยวไว้ในใจคือ ความเชื่อมั่นในคุณธรรมและพลังแห่งศรัทธา